ศึกฟุตบอลในลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกำลังเข้มข้นและสู้กันสนุกสุดมันแบบนัดต่อนัดโบฮีเมียนเตรียมเปิดสนามเดริมาลพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมกัลเวย์ ยูไนเต็ดแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูถึง 4 เหตุผลว่าทำไมค่ำคืนนี้โบฮีเมียนจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จแต่ก่อนจะไปรับฟังถึง 4 เหตุผลปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทม์แอนฟิลด์กันด้วยนะครับเหตุผลที่ 1 เจ้าถิ่นโบฮีเมียนของกุนซืออารันเรโนผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดฟังดูอาจจะไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักแต่ทว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาเป็นจุดขายที่ดีอย่างมหาศาลเพราะจาก 8 เกมในรังเหย้าของพวกเขาเองเป็นการคว้าชัยมาได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและหลุดพ่ายแพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเหตุผลที่ 2 ทางฝั่งของทีมเยือนกัลเว่ของกุนซือจอห์นคอนฟินผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและหนักไปกว่านั้นคือการออกไปเยือนคู่แข่งที่ตลอด 5 เกมหลังสุดที่พวกเขาต้องออกรังเหย้าของตัวเองไม่เคยสะกดคำว่าชัยชนะได้เลยแม้แต่หนเดียวเหตุผลที่ 3 โบฮีเมียนพวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่กำลังลุ้นอันดับที่ 2 และมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ด้วยในเชิงทฤษฎีและถึงแม้ในเชิงปฏิบัติอาจจะเป็นไปได้ยากพวกเขาก็ต้องใส่ให้สุดในทุกๆเกมเพราะทุกๆ 3 แต้มหลังจากนี้เป็นแต้มสำคัญที่จะทำให้พวกเขาไปถึงฝั่งฝันได้เหตุผลที่ 4 ข้อแตกต่างระหว่างทั้งสองทีมค่อนข้างชัดเจนโบฮีเมียนมีความมั่นใจและมักจะทำผลงานได้ดีเมื่ออยู่ในรังเหย้าแต่ในขณะเดียวกันกัลเว่พวกเขามักมีผลงานที่ไม่ดีและประมาททุกครั้งเมื่อได้ออกไปเยือนคู่ต่อสู้และนั่นคือความแตกต่างที่ชัดเจนของคู่นี้ที่เรามองเห็นดังนั้นเมื่อพิจารณาจาก 4 เหตุผลข้างต้นแล้วพอเรามาดูเรทจากการเปิดตัวของค่ำคืนนี้โบฮีเมียนต้องการ 1 ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง 2 ประตูเพื่ออิ่มเต็มการเปิดตัวแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนที่เจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้มได้ฉะนั้นแล้วค่ำคืนนี้เมื่อเวลา 01:45 น.ตามเวลาบ้านเราโบฮีเมียนพบกัลเวย์ ยูไนเต็ดจะเป็นโบฮีเมียนที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 และนี่ก็คือ 1 คู่น่าลงทุนประจำค่ำคืนนี้และหากใครไม่พอเพียงเท่านี้สามารถเข้ามาร่วมเดินทางไปด้วยกันได้ในชมรมที่บ้านเขียว @tm09 กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้ได้ในทุกๆวัน